สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้มาดูแต้มสองตัวบน ประจำงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้มาดูสูตรแต้มสองตัวบนบ้างนะคะ เมื่อสักครู่นี้อาจารย์ลงแบบสามตัวบนไปนะคะ อันนี้มาดูสองตัวบนดูให้มันติดต่อกันเลยนะคะ จะได้เข้าใจยิ่งยิ่งขึ้น จะเป็นแต้มสองตัวบนนะคะ จะมีหลักสิบนะคะ ที่อาจารย์ชอบชอบอยู่ก็คือสอง สาม สี่นะคะ หลักหน่วยก็คือห้า หก เจ็ดนะคะ ห้า หก เจ็ด ตามหลักหลักการจริงๆแล้วหลักสิบเราก็จะชนกันที่เลขสี่นะคะ ที่เราเรียนกันเลยนะ เราเรียนหลักสิบโดยตรงไม่เกี่ยวกับสูตรนี้นะคะ เอ่อสูตรที่เป็นหลายๆตัวนั้นมาชนกัน ส่วนหลักหน่วยเราก็จะชนที่เลขเจ็ดนะเช่นกันนะคะ เลขเจ็ดตัวเดียวเลยนะ จากหลายๆสูตรชนกันนะคะ อันนั้นจะเป็นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยหลักร้อยก็ชนตัวเดียวเหมือนกันก็คือเลขหนึ่งนะคะ เลขหนึ่งแต่บางครั้งเราก็ต้องกันไว้บ้างนะคะ เพราะว่ามันชุดเดียวนะคะ มันแค่ที่อาจารย์วางไว้ให้ไปแล้วน่าจะเป็นนะคะหนึ่งสี่เจ็ดแล้วก็สองตัวเป็นสี่เจ็ดนะ แล้วก็กันไว้บ้างนะคะ ใน ช่วงที่เป็นตัวหลักสิบจริงๆของ พวกชุดคู่ขวัญนนะคะอ่ะอันนี้อยู่ในประมาณโซนของชุดคู่ขวัญนนะคะ ที่เราเคยประสบความสำเร็จมาก็จะมาจากนะคะ ตัวเด่นนะ อันนี้มาจากตัวเด่นนะคะ ที่ชอบมาที่หลักสิบและหลักหน่วยนะคะ ในที่นี้นะคะ อาจารย์จะให้ หลักสิบนะคะเป็นที่สอง สาม สี่นะคะ จะเด่นนะคะ เด่นที่ เด่นสุดๆ เด่นมากกว่า กกว่าเขาหมดเลยนะคะ ก็จะเป็น สองกับสี่นี่นะคะ สองกับสี่อ่ะเด่นรองลงมาก็คือเลขสามนะคะ เลขสาม ต่อมาก็ ตัวเด่นที่เป็นหลักหน่วยก็คือมีห้า หก เจ็ดนะคะ เด่นสุดๆเลยก็คือเลขเจ็ดนะคะ ตัวที่สำรองก็คือห้ากับหกนะคะ ตัวนี้ จะเด่นที่สุดนะคะ เหมือนกันสองตัวนี้นะ แล้วก็เราก็สามารถจับไขว้กันนะคะเลือกเอาที่เราชอบดูที่แต้มด้วยอะไรแบบนี้ค่ะทีนี้แต้มเนี่ยนะคะคลิปนี้อาจารย์จะให้ดูที่แต้มสองตัวบนนะคะก็จะมีที่ได้หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะคะ หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งจะเป็นทั้งหมดหกหลักนะคะอาจารย์เอามาจากสูตรนะครับอันนี้ก็เป็นสูตรอันเก่านะคะมาจากในเล่มเก่าเลยนะคะ ก็ลองมาตรวจสอบดูก่อนนะคะ ถ้าเอาไปจับชนกับอีกสูตรหนึ่งอาจารย์เกรงว่าจะหลุดนะคะ อาจารย์ก็เลยจะเอาแต้ม สูตรนี้ไปเลยนะคะก็เป็นแสนบวกหน่วยบนมีค่าเท่ากับ x แล้วได้เท่าไหร่ก็เดินไปเลยนะคะ ตอนนี้อาจารย์เดินไว้รอประมาณหกหลักไว้เลยนะคะแต่ช่วงที่เข้าเข้ามานี้ก็จะเข้ามาอยู่แค่ มีหลักที่เข้านะคะคือหนึ่ง แล้วก็สอง สามนะคะเข้ามาสี่หลักนะคะยังไม่เด่นอยู่สองหลักก็คือหลักที่ หลักที่เป็นเลขหนึ่งกับหลักที่เป็นเลขสี่ตรงนี้นะคะอันไล่ยาวลงมานี้ยังไม่มาปรากฏนะคะอาจารย์ทำยาวไว้เลยนะคะไว้รอไปเลยนะเอาเป็นหกตัวไว้ก่อนเลยนะคะอยู่ที่การสังเกตนะคะของแต่ละบุคคล นะคะตอนนี้เราก็มาเทียบเรียงตั้งแต่หวยที่ออก เจ็ดห้าศูนย์เลยนะคะ เจ็ดห้าศูนย์ เจ็ดห้าศูนย์ เราใช้ตัวสูตรก็สั้นดีนะคะแต่ตัวตัวที่เราต้องการนี้เราก็วางไว้เยอะหน่อยนะคะเพราะว่า มันมันแต้มนี้มันไม่ใช่เป็นสิ่งจำเป็นนะคะเป็นเป็นสิ่งเป็นแค่เพียงองค์ประกอบเฉยๆนะตัวที่จำเป็นที่สุดก็คือ จำพวกหลักร้อยนะคะได้ตัวไหนหลักสิบได้ตัวไหนหลักหน่วยได้ตัวไหนแล้วก็เด่นเลขสวยๆอะไรแบบนี้มากกว่านะคะแต้มนี้เป็นแค่เพียงองค์ประกอบนะคะแต่ก็เป็นส่วนหนึ่งของการคิดคำนวณนะคะเราก็เอามาให้ครบเบ็ดเสร็จเลยนะคะ ว่ามันจะไปแบบไหนนะคะ ถ้าเราตัดแต้มมาให้เหลือแค่แต้มสองตัวหรือแต้มสามตัวแบบนี้จะทำให้เราทำหวยยากนะคะหวยมันจะเวลาเราบวก กันมาในเลขที่เราต้องการแล้วมันเอามาหลายๆสูตรมาชนกันมันเหลือแต้มน้อยตัวอย่างเงี้ย แล้วเวลาเราชนกันแล้วไม่ได้แต้มที่จะชนกันมาอีกทีนึงมันจะทำให้เราโอ้โหไม่ไม่ทราบว่าจะเล่นแบบไหนเลยนะคะเราใช้สูตรแต้มที่มีแต้มเยอะๆเวลาเราบวกตรงไหนมาแล้วมันมาลงในในล็อกที่เราทำได้นี่มันก็จะทำให้เราเลือก เลือกเลขเล่นได้ง่ายขึ้นนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูที่ ตรงออกเจ็ดห้าศูนย์นะคะนี่เจ็ดห้าศูนย์เราก็ย้อนไปหนึ่งงวดนะคะอาจารย์ก็จะย้อนไปหนึ่งงวดเขาคำสั่งก็คือเอาแสนกับหน่วยนะคะเอาตัวหน้ากับตัวหลังเลยนะคะเก้ากับหนึ่งอย่างนี้บวกกันนะคะ ก็เป็นสิบนะคะแล้วก็เดินไปเลยศูนย์แล้วก็หนึ่งสองสามสี่ห้าครบหกตัวพอดีนะคะหวยออกเจ็ดห้าศูนย์เราเอาเฉพาะ สองตัวนี้นะคะคือห้ากับศูนย์มาบวกกันนะคะอันนี้มันแต้มแค่สิบหน่วยนะไม่ใช่แต้มร้อยสิบหน่วยนะคะ ห้ากับศูนย์บวกกันก็ได้ห้านะคะก็เข้าเป็นงวดที่หนึ่งนะคะงวดที่หนึ่งตรงนี้นะ เดี๋ยวอาจารย์ขยับมานิดนึงนะคะให้มันอยู่กลางๆจอหน่อยนะ นี่นะคะเดี๋ยวมาทำสูตรก่อนนะ ต่อมาเป็นงวดที่สองนะคะพอออกไปแล้วปุ๊บเราก็ดูหัวท้ายเลยนะคะศูนย์ศูนย์เลยนะคะศูนย์ศูนย์ศูนย์หัวศูนย์ท้ายนี่ก็มาบวกกันก็ได้ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าก็ไล่ไปเหมือนเดิมนะคะหวยออกสี่เจ็ดห้านี่ก็คือแต้มสองนะคะ อ่าเจ็ดกับห้าบวกกันเป็นสิบสองอ่าแต้มสองก็เข้าไปนะคะพอแต้มสองเราก็ดูต่อมาเลยค่ะหนึ่งกับห้าก็เป็นหกนะคะ หกก็เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะคะหวยออกเก้าสามแปดก็แต้มแปดอย่างนี้นะคะอ่าพอเก้าสามแปดแล้วก็เอาศูนย์กับห้า มาเป็นบวกกันได้ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์เลยนะคะรันไปเลยง่ายๆนะคะเอาหนึ่งเจ็ดหนึ่งเป็นแต้มแปดเลยนะคะ ต่อมาหนึ่งเจ็ดหนึ่ง หนึ่งเจ็ดหนึ่งปุ๊บเราก็มาดูห้ากับหนึ่งนะคะห้า กับหนึ่งบวกกันเป็นหกอ่าหก แล้วก็เอา หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะคะหวยออกสามเจ็ดสองก็ได้แต้มเก้านะคะแต้มเก้า ต่อมา สามเจ็ดสองแล้วก็เอาดูไปเลยนะคะสามกับสองบวกกันเป็นห้านะคะ ห้าก็เป็นห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะคะหวยออกศูนย์สามเจ็ดนะคะ ศูนย์สามเจ็ดก็เอาสามกับเจ็ดเนี่ยตรงสีส้มๆนะคะที่อาจารย์ขีดเป็นยาวมานี่บวกกันได้ศูนย์นะคะ ต่อมาเป็นงวดที่เจ็ดนะคะ งวดที่เจ็ด แล้วก็เอา ศูนย์กับเจ็ดเลยนะคะศูนย์ กับเจ็ดเอาสองตัวนี้บวกกัน ก็ได้เจ็ด เจ็ดเราก็บวกไป บวกหนึ่งไปเรื่อยๆนะคะก็แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองรันไปเลยนะคะ number run ไปให้ครบทั้งหมดหกหลักหวยก็ออกเจ็ดหกหนึ่ง หกกับหกกับ หกกับหนึ่งบวกกันก็เป็นเจ็ดนะคะอ่าต่อมาก็เป็น ศูนย์กับหนึ่งนะคะไอ้ศูนย์กับหนึ่งบวกกัน ก็เป็นหนึ่งเดินไปสองสามสี่ห้าหกหวยออกสองห้าแปดแปดกับห้านี่ก็บวกกันไปสิบสามอย่างนี้นะคะต่อมาแต้ม อะไรคะถึงสองห้าแปดนะเอาศูนย์กับแปดบวกกันก็เป็นแปด มาเดินเก้าศูนย์หนึ่งสองสามหวยออกสองสามห้านะคะก็มาที่แต้มแปดนะต่อมาเป็นงวดที่สิบนะคะ ก็เอาหกกับห้าบวกกันเป็นสิบเอ็ดนะคะสิบเอ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะคะ หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ก็ศูนย์หกแปดนะคะก็ แปดกับหกบวกกันเป็นสิบสี่ก็แต้มสี่แต่นี้งวดที่เราจะใช้จริงแล้วนะคะอ่าตะกี้ศูนย์หัวศูนย์ท้ายนะคะอันนี้ก็แปด แปดหัวแปดท้ายเลยนะคะแปดหัวแปดท้าย เลขแปดนี่ก็เป็นเลข ถ้าเป็นการทายดวงเขาก็บอกว่าเป็น เป็น เลขพระนะคะ พระหมายถึงว่าพระสงฆ์นี้นะคะ พระสงฆ์คุ้มครองนะคะ พระสงฆ์คุ้มครอง ถ้าเป็นการทายไพ่เลขแปดนี่ก็ แปดก็เป็นคำพูดนะคะ เป็นคำพูดของคนนะคะ ถ้าเป็นแปดโพธิ์ดำหรือหรือแปดแปดดอกจิกอย่างนี้นะคะ ก็คำพูดที่ไม่ดีอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ แต่ถ้าเป็นโพแดงนะคะ ก็จะเป็นคำพูดที่ดีๆนะ จะได้คำ ชมกันคำยกยอจากผู้หลักผู้ใหญ่จากเพื่อนฝูงนะคะ หรือว่าผู้ที่อยู่ใต้บังคับบัญชาแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นโพแดงนะ ถ้าเป็นโพดำก็จะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ ถ้าดูตามหน้าไพ่นะ ประมาณนี้นะคะ เลขแปดนี่ก็ ถือว่าเป็นมงคลเลยนะคะคือเลขสูงนะคะ อยู่ข้างสูงแปดแล้วก็ถ้าเก้านี่ก็คือพวกเทพเทวดาฟ้าดินอะไรอย่างนี้นะคะ วันนี้วันนี้เราก็เอาแปดกับแปดบวกกันไปสิบหก หกแล้วก็เดินไปเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งเลยนะเจ็ดหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะ เราก็จะได้เป็น เราชอบเลขอะไรก็ตามนะคะ เราลองบวกกันดูในเลขที่เราชอบจะมีในนี้บ้างไหมอย่างนี้นะคะ ไม่ต้องไปไม่ต้องไปเอามาฟันเหลือแค่ตัวเด่นสองตัวสามตัวแบบที่เราหาหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยใช่ไหมอันนั้นไม่อันนี้ไม่จำเป็นนะคะ ยิ่งฟันน้อยตัวลงมาเท่าไหร่นะคะโอกาสการหลุดของสูตรก็มีสูงเลยนะคะ แล้วตัวเลขที่เราชอบเราบวกกันมามันก็จะไม่ได้ ใช่ไหมคะเพราะตัวที่เด่นมันอาจจะถูกตัดออกไปแล้วนะ อาจารย์ก็ไม่แนะนำให้หาแต้มแบบวิธีการที่ชนกันให้เหลือแต้มน้อยที่สุดอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าเป็นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยอย่างนั้นไม่เป็นไรนะคะ ยิ่งได้น้อยเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะคะ อย่างนั้นนะนะคะ อันนี้เราก็มา เอาตัวแต้มนะคะที่เราทำได้มาลอกลงไว้ตรงนี้นะคะ ก็คือหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์และก็หนึ่งนะคะ มีตรงนี้อาจารย์เดี๋ยวขีดเส้นใต้ไว้หน่อยนะคะ เพราะว่าอันนี้เรากำลังเรียนเรื่องแต้มกันนะคะ เรื่องแต้มกันเราก็ใช้ให้แต้มเป็นใหญ่นะคะ ให้แต้มเป็นประธานเลยนะคะ ตัวจับก็เป็นกริยานะคะ คนเล่นก็เป็นกรรมไปนะคะ ถ้าหวยไม่ถูกก็กรรมใหญ่เลยนะคะ กรรม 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 กรรมจริงๆนะอย่างเงี้ยค่ะ กรรมแบบไม่แบเลยอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้เราก็มาจับเลยนะคะ จับ ตามที่เราได้มานะคะ ปกติแล้วตามหลักที่เราทำกันเราก็จะได้แค่คู่นี้คู่เดียวนะคะ คู่ตรงนี้เลยนะคะ หลัก หลักสิบเราชนตัวเดียวคือเลขสี่หลักหน่วยแล้วก็ชนตัวเดียวที่เลขเจ็ดแบบนี้นะคะ ทีนี้อ่ะเราก็กันเหนียวไว้ด้วยนะคะ เผื่อเผื่อมันก็หลุดได้เหมือนกันนะ เราก็เอาทั้งหมดเลยนะคะเก้าชุดเลยนะคะ มาจับดูนะคะ ทั้งหมดนี่นะคะจะได้แต้มหมดเลยนะคะ อาจารย์เช็คมาแล้วนะคะ อย่างสองกับห้านี่ก็แต้มเจ็ดนะคะอ่ะก็ได้อยู่นะอ่ะ สองกับหกก็แต้มแปดนะคะสองกับเก้าสองกับเจ็ดนี่ก็แต้มเก้า สามกับห้านี่ก็แต้มแปดนะคะสามกับหกนี่ก็แต้มเก้าสามกับเจ็ดนี่ก็แต้มศูนย์นะคะสี่กับห้าก็แต้มเก้าสี่กับหกนี่ก็แต้มศูนย์สี่กับเจ็ดนี่ก็แต้มหนึ่งนะคะ สวยทุกตัวเลยนะคะแต่ที่ในที่นี้นะคะอาจารย์ขอเน้นเป็นที่ได้ นะคะเนี่ยอาจารย์เขียนไว้ตรงนี้นะคือเป็น ได้แต้มทุกตัวนะคะแต่อาจารย์จะเน้นที่ที่มีเลขที่เลขติดเลขเจ็ดนะคะติดเลขเจ็ด ตรงนี้เลยนะคะ เหตุผลที่ติดเลขเจ็ดเพราะว่า เออมี ตัวเด่นนะคะที่เป็นเลขเจ็ดแล้วก็หลักหน่วยเราก็ได้เจ็ดด้วยนะคะเราก็อยากจะเอา สักอย่างหนึ่งในยืนพื้นไว้ก่อนนะก็จะเป็น ตัวนี้ค่ะสองเจ็ด ค่ะแล้วสามเจ็ดนะคะแล้วก็สี่เจ็ดประมาณนี้นะ ชอบมากๆก็คือ ตัว สองเจ็ดนี่นะคะกับ กับสี่เจ็ดนี่นะคะอาจารย์จะให้สองตัวก็ให้เป็นสองดาวอย่างนี้นะคะตัวนี้ชอบน้อยหน่อยก็เอาไปดาวเดียวนะคะเออนะ ส่วนที่เหลือนะคะ เออก็มาได้เหมือนกันเนาะเนี่ยสองห้าก็ได้สองหกก็ได้เพราะมันได้แต้มหมดเลยนะคะแต้มได้หมดเลยนะ ใครที่ตั้งใจ ฟังตั้งใจเรียนก็จะเข้าใจนะคะ อาจารย์ก็พยายามถึงที่สุดแล้วนะคะเนี่ยนะอยากจะให้งวดนี้สมหวังกัน อันนี้ที่มาที่ไปของเลขเจ็ดนะคะเผื่อใครยังไม่ได้ชม คลิปที่อาจารย์อธิบายไปให้อาจารย์ก็อธิบายอีกเล็กน้อยนะคะ จะมีตัวเด่นนะคะ อันนี้เด่นที่ชอบมาที่สิบหน่วยนะคะจะเป็นมีห้าหกเจ็ดนะคะ เช็คมานะคะประมาณยี่สิบงวดอะไรแบบนี้จะมาที่สิบหน่วยทุกงวดเลยนะคะ แล้วก็หนึ่งสี่เจ็ดนะคะที่อาจารย์สอนไปคนละสูตรกันนะคะได้หนึ่งสี่เจ็ดเหมือนกัน คิดไม่เหมือนกันแต่ได้ตัวเลขเหมือนกันเนื่องจากบวกกันมาแล้วมาลงที่หนึ่งแล้วมันเดินไปอย่างละสามนะคะก็เลยได้ตัวเดียวกัน แล้วก็มีอีกบางสูตรนะคะก็ได้เจ็ดศูนย์สามแบบนี้นะคะก็เป็นอันนี้ก็ที่สิบหน่วยเหมือนกันนะคะเนี่ยจะเป็นที่สิบหน่วยตรงนี้นะคะจะเด่นที่สิบกับหน่วยนะคะถึงจะมีร้อยบ้างแต่ในที่นี้ก็จะมีสิบหน่วยมาด้วยนะคะไม่สิบกับหน่วยอยู่ทุกงวดเลยนะ แล้วก็จะมี อี พี ที่สิบสี่นะคะที่อาจารย์สอนไปแล้วนะคะเอ่อ เอ่อ อี พี ที่หกนะคะขอโทษนะอาจารย์พูดผิดคือมาทั้งหมดสิบสี่งวดนะคะสิบสี่งวดเป็น อี พี ที่หกนะคะ จะได้เจ็ดกับศูนย์อันนี้สอนไปแล้วนะคะอาจจะเห็นว่ามีนะคะเลขเจ็ดนะคะอยู่เยอะอย่างเลขศูนย์ก็จะเจอแค่สอง สองตัวนะคะถ้าเป็นเลขเจ็ดของ ทั้งหมดที่อาจารย์คัดลอกมาแค่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าสูตรนี้ก็จะมี เจ็ดอยู่นะคะครบทุกล็อกเลยนะคะ จะเห็นเป็นเลขเจ็ดนะ อ่า อาจารย์ก็ ชอบ ชอบเฉยๆนะคะ ชอบงวดนี้นะคะอาจารย์จริงๆแล้ว ชอบเจ็ดทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะไม่บนก็ต้องล่างแหละงวดนี้นะคะมันมันเลขเจ็ดสวยๆนะคะ ชอบชอบเจ็ดนะชอบบนชอบล่างเลยนะคะอาจารย์เองส่วนตัวนะคะแต่เมื่อวันนี้สักครู่หนึ่งสักพักหนึ่งนี้อาจารย์ก็ลงเด่นล่างที่ได้เลขเก้าไปนะคะใครชอบก็จัดนะคะเพราะมีคนชอบเลขเก้าก็จำเป็นจำนวนมากเลยนะคะ เลขเก้าอาจจะดังกว่าเลขเจ็ดด้วยซ้ำไปนะคะสำหรับเลขล่างนะ แต่ใจอาจารย์ก็ชอบเลขเจ็ดมากกว่านะ อันนี้พอเรามาดูตรง ตรงเลขไออันนี้คืออันนี้คือเลขคงที่นะคะหรือว่าภาษาในเรา ในปีพศสองพันห้าร้อยเขาเรียกห้าร้อยหกสิบสี่ใช่ไหมปีที่แล้วนะเขาเรียกว่าเป็นเลขไหลนะคะก็คือในห้าหกเจ็ดนี้จะมาแทบทุกงวดเลยนะทุกตุทุกงวดเลยก็ว่าได้นะคะเออก็หลายงวดเลยนะ ของปีหกหกสี่นะคะจะแทบทุกงวดเลยนะจะมีหลุดบ้างสักงวดหนึ่งสองงวดเองนะคะ งวดสองงวดตรงนั้นจะมาทุกงวดนะอันนี้เราก็มาดูตรงนี้นะคะอาจารย์ขอตั้งชื่อมันว่าเป็นเลขคงที่นะคะเพราะว่า มันไม่ได้มาจากการคำนวณของสูตรนะคะมันมาจากการสังเกตนะตรงนี้นะบางท่านเคยถามสมัยก่อนๆนู้นที่อาจารย์ มาเริ่มสอนใหม่ๆเลยนะบางทีอาจารย์วางอะไรลงไปในเป็นเลขซ้ำๆกันอย่างนี้นะก็จะต้องถามหาสูตรนะคะบางครั้งมันก็ไม่มีสูตรนะคะมันจะเป็นมาจากการที่เรารู้จักสังเกตตัวเลขอย่างนี้นะคะ อันนี้อาจารย์จะให้ดูแนวนะคะ เอาตั้งแต่งวดที่ออกศูนย์สามเจ็ดไอ้ข้างบนนี้มันเข้ามาทุกมาทุกงวดเลยอยู่แล้วนะคะอาจารย์ขอสรุปแค่ท้ายๆที่เราจะดูเป็นแนวเฉยๆนะคะ ในศูนย์สามเจ็ดนี่มันก็จะมาที่เลขเจ็ดใช่ไหมคะพอมาเจ็ดหกหนึ่งนะคะเอาแค่ตรงแนวก่อนนะคะเลขหกนะคะเลขเจ็ดถึงมาด้วยก็ไม่เป็นไรนะคะอาจารย์จะดูแนวแนวการมาของตัวเลขนะคะแล้วก็สองห้าเจ็ดนี่ก็จะมาห้ากับเจ็ดนะคะก็คือตัวนี้นะคะก็คือตัวห้านะคะ ตัวแนวนี้ แล้วก็เว้นเว้นหายไปสองงวดนะคะที่ไม่มีเลขเจ็ดนะจะไปมีเลขห้ากับเลขหกแทนก็คือสองสามห้าก็มาที่เลขห้านะคะเอาเว้นไปแล้วนะคะต่อมาก็ศูนย์หกแปดก็มาที่หกแล้วนะคะ แล้วงวดนี้นะคะอาจารย์ว่ามันน่าจะเป็นเลขเจ็ดนะคะนะคะตามตามแนว ปีกกานะคะเออการคาดการณ์นะคะของเวลาการทำหวยนะคะอาจารย์จะเจอลักษณะที่เป็น หยึกหยักหยึกหยักอย่างนี้บ่อยๆนะคะบางทีเราหยึกแบบนี้หยึกอย่างนี้แล้วพอหยึกแบบนี้มาแล้วเหลืออีกตัวนึงจะเป็นจะครบปีกอย่างนี้ค่ะอาจารย์ก็จะเอาตัวนี้นะคะไปเป็นตัววิ่งค่ะ ในการเล่นส่วนตัวสมัยตั้งแต่นานนานมาแล้วนะคะ กับอาจารย์ก็ชอบแบบนี้นะคะวิธีการเราต้องรู้จักสังเกตมองดูตัวเลขนะคะบางสูตรก็อาจจะมา บางทีเราทำแค่หลักสิบหรือหลักหน่วยก็ตามบางทีก็มีร้อยสิบหน่วยอยู่ในนั้นแทบทุกสูตรเลยประมาณนี้นะคะ อันนี้อาจารย์ก็ทำมาให้ชมนะคะอันนี้เป็นแต้มสองตัวบนนะคะแต้มสองตัวบนนะอาจารย์ก็ชอบประมาณนี้นะชอบ สองเจ็ดสามเจ็ดแล้วก็สี่เจ็ดนะคะกันพลาดนะมีสามตัวนี้นะคะเด่นเด่น เด่นเด่นเลยก็คือสองเจ็ดกับสี่เจ็ดนะคะถ้าสี่เจ็ดไม่มาก็อาจจะเป็นสองเจ็ดนะคะ หรืออาจจะเป็นสามเจ็ดก็ได้ก็ติดติดไว้นะคะติดติดไว้แค่สองสามชุดเองนะเอา หลักร้อยที่เป็นเลขหนึ่งมาวางนะคะ จะเป็นอะไรคะหนึ่งสองเจ็ดหนึ่งสามเจ็ดแล้วก็หนึ่งสี่เจ็ดนะ อ่าถ้าบางครั้งก็อาจจะเอาสำรองเก้าไว้นิดน้อยนะคะก็คือเก้าสองเจ็ด เก้าสามเจ็ดแล้วก็เก้าสี่เจ็ดก็แค่นั้นเองนะ ประมาณนี้นะคะ พบกับอาจารย์ใหม่คลิปหน้าไม่ทราบว่าจะเป็นอะไรพอดีว่ามีสมาชิกขอมาในสูตร สูตร ร้อยสิบหน่วยนะคะสูตรพิเศษไม่ทราบว่าใครยังจำกันได้ไหมเพราะงวดที่แล้วอาจารย์วางไปให้นะคะ สมาชิกขอมานะคะเดี๋ยวอาจารย์ก็อาจจะจัดให้นะอาจจะเป็นวันพรุ่งนี้เช้านะคะอาจารย์จะวางให้เป็นคลิปแรกเลยนะคะ รอชมกันนะใครอยากชมก็กดติดตามไว้นะคะสำหรับสมาชิกใหม่นะคะสำหรับ เอฟ ซี อาจารย์ก็พรุ่งนี้นะคะเจอกันนะคะสำหรับวันนี้อาจารย์ลาไปก่อนนะคะขอให้ทุกท่านนะคะทำอะไรอยู่ก็ขอให้มีความสุขนะคะความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะ ด้วยพรทุกประการนะคะ อาจารย์ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ